สวยสดงดงามนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงชุดมลุกโด ชุดรำกาลาชุดกระแล้วก็สุดท้ายนะครับ รำเฉลียงนะครับเป็นการใช้อุปกรณ์ในการทำมาหากิน มาประยุกต์ใช้ในการแสดงนะครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักแสดง อีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเข้าสู่พิธีการ มอบทุนนะครับให้กับส่วนราชการ นะครับก็ขอย้าย มาด้านหน้า